กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ม่อนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม อันนี้นะครับผมซ่อนแอบนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมเรา จะได้เป็นตำรวจหรือว่าคนซ่อนนะครับผม ซึ่งถ้าเราเป็นตำรวจเนี่ย เราก็ต้องหาไอ้คนที่แปลงร่างเป็นสิ่งของนะครับผม มันจะไม่มีชื่อขึ้นแบบนี้นะครับผม คนที่อันนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคนซ่อนเนี่ย เราก็ต้องเนี่ยแปลงร่างเป็นสิ่งของนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งผมกำลังรออยู่นะครับผม เห็นเวลาข้างบนไหมครับนั่นนะ ที่เป็น เวลานะครับผมตอนนี้เหลือตำรวจ2คนนะครับผมกับสิ่งของอีก3อย่างนะครับผม ประมาณนั้น ที่เหลือก็ต้องรอนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม มาเออผมเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยผมเป็นอันนี้เป็นฟาร์มข้าว หาที่วางก่อนฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าวฟาร์มข้าว โอ้ยไง เฮ้ยมันจะเริ่มแล้ว มาที่เนียนกว่านี้ไม่ได้ เฮ้ย นี่ เฮ้ยตำรวจมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยผมกลัวโดนจับได้ เฮ้ยผมจะไม่ตาย เฮ้ยผมไม่ตายผมไม่ตาย พวกกาก เพื่อเราจะตายหมดไม่ได้ เฮ้ยตำรวจไม่สงสัยเลยแม้แต่นิดเดียวฟาร์มข้าวมันตกขนาดนี้ โง่จริงๆ ฉันนี่มันเก่งจริงๆเลย ม่วนนักซ่อนได้เก่งกาจที่สุดในโลก เฮ้ย <laughs> นายก็รู้ใช่ไหมว่าดิฉันอยู่นี่ มันมองง่ายมากเลยข้าวคนละสีกันขนาดนี้ ข้าวหนึ่งเหลืองเจ้าเลยข้าวหนึ่งส้ม ส่วนข้าวเรานี่มันส้มจัดๆเลย <laughs> ขนาดนี้เลยอยากจะเห็นก็บ้าละ เฮ้ยเพิ่ม เอามาดิ แต่ผมก็ทำตรงอยู่พอสมควรนะครับผมเวลาก็ถือว่าเยอะเอ้ยเหลือ2 นาทีแล้วค่ะตายแน่ <laughs> ตาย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 2 นาที เฮ้ย มันมีปุ่มล็อก โอเค มันไม่ตรงอ่ะ ล็อก เฮ้ย เนียน ผมเนียนว่ะ ท่านผู้ชมผมเนียนจะจัดเลย ดูตัวผมสิผมเป็นอันนี้นะครับผมโอ้โหโคตรเนียน เนียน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 สุดไปเลย เนียนมาก เนียนมากเลยนะครับนี่อ่ะโอ้โห อย่างเนียนอย่างเนียน ยอดไปเลยยอดไปเลยยอดไปเลย เฮ้ย เรียบร้อย1 นาทีสุดท้ายตายแน่45 วิแล้ว ตายตายตาย มันหายากตรงไหนเนี่ย <laughs> มันง่ายมากเลย ผมว่าผมซ่อนไม่ค่อยเนียนนะ แต่ก็ถือว่าเนียนอยู่พอสมควรนะครับผม คือมันขาดตรงนี้พอดีไง <laughs> ไม่ซ่อนเลย โอ้โหยอดฉลาด 2,000 IQ เฮ้ยเพื่อน ไม่นะหนีไป อย่าให้มันจับได้ อย่านะ โอ้ จบละ10 วิ ตายแน่ เราจะชนะอย่าง easy โอ้เพื่อนเราจะสูญเสียเท่าไหร่ตำรวจก็เหลือแค่คนเดียว ออกไปโลเล่นดีกว่า โอ้ ชนะ level up โอ้โห เก่งจริงๆ เก่งจริงๆเลยเราเนี่ย โอ้โห โคตรเก่งอะ โอ้ มาแล้วมาแล้วเฮ้ย ผมจะได้เป็นอะไรเนี่ย ขอของดีๆหน่อยนะ เฮ้ย มาแล้ว มันเป็นอะไร เป็ด เป็ด เดี๋ยว ผมจะเป็นอะไร ผมจะอยู่ตรงไหน วิเออ ใช่ริมคลองไงมันมีเป็ด เฮ้ย ติด เอ้ย ติด ก็ล็อก เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยตัวผมไม่เนียน เฮ้ย โหล็อกทันล็อกทัน เฮ้ย <laughs> หล่อเทพ เฮ้ย ผมเนียน ผมเนียน เนียนอ่ะ เฮ้ย <laughs> อย่านะ ไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉัน เอ้ยอู อะไร <laughs> เฮ้ฉันตาย ฉันตาย ฉันตายได้ยังไง ไม่ แย่ที่สุด โอ้คนหาเพื่อน โอ้ เพื่อนมันเนียนตรงไหนเนี่ย ตำรวจนี่ก็ตาซื่อเกิน เออตาย ฮะเป็นไรเป็นแคมป์ แคมป์เหรอ เป็นไร มันเป็นไรอ่ะมันเป็นแคมป์ โอ้โห ไอ้ตุ๊กตานี่มันก็ไม่ควรจะอยู่เลยเนี่ย ยากอะไรเนี่ยตุ๊กตามันวางมันไว้ตรงโต๊ะ เรียบร้อยตาย ที่เหลือก็คนสุดท้ายใช่ไหม คือแก โอ้มันยากตรงไหนเนี่ย เหลืออันเดียวเนี่ยเอ้ยเอ้ยไอพลังเทพ ไอตัวพลังเทพ คือเปิดมาก็ตายก่อนคนแรกแล้วอะ เฮ้ย เอาจริงเหรอ เร็วๆตายแล้วสิเถอะ อ้าว60 วิแล้ว60 วิแล้วนะ เฮ้ย ยากอะไรเนี่ย เจ้าคิดว่ามันหายากเหรอ หาง่ายจะตาย ฮะ ทีมค้นหามีพลังอะไรขีดจำกัด สามบุรุษกำตูด มันชนะ นั่นมันเป็นอะไรอ่ะไม่ได้เป็นแคมมันเป็นอะไร มันเป็นพื้น โอเคมา เฮ้ย ผมจะได้เป็นอะไรกันนะ ที่เอ้ย เฮ้ย เตียงนอนอยู่ไหน หาเตียงนอน ที่นอน เฮ้ย ถอย ที่นอนแล้วฉันจะอยู่ไหน ตรงไหนก็ไม่เหมาะอ่ะเฮ้ย สุดละสุดละ20 วิ20 วิอ่า เฮ้ย เฮ้ยติดติดติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย holy shit ไป4 วิโอ้ไม่ทันละอ่ะ ไม่เนียนเลยอะไม่มีความเนียนไม่มีความกลมกลืนโอ้โหตรงนี้เนียนกว่าเยอะเลย โอ้มันไม่มีความกลมกลืนเลย ตำรวจจะไม่สงสัยเลย ขนาดไม่เนียนขนาดนี้ตำรวจยังไม่สงสัย <laughs> คิดดูสิ เฮ้ยออกไปรู้เล่นดีไหมโอเค เฮ้ยผมกลัวพลังเทพอะเฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน คือไม่เหมาะมากๆเฮ้ยมันตั้งกลางดูไหมเฮ้ยทำไมเราไม่ตั้งตรงกลางล่ะ เออฉลาดหน่อยมัน กันแล้วข้างล่างข้างล่างให้มันเข้ากัน ล็อกเรียบร้อย ไม่มีทางหาเจอเราบอกไว้ โอ้พูดเลยไม่ทันจะขาดคำตายเลย
ในทุกบทเรียน
โอ้ย เนี่ย ฉันโมโหนะ รอสะดุ้ง เออกฎการเล่นกฎการลงกฎการเล่นก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ